อ่ะเต้นเต้นโดดโดด โดดโดดเออ
ไหน
โดด
แมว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 
เดี๋ยวหัวทิ่ม
อีกแล้ว แมว เราโยนเหนือ เต้นเต้น เต้นเต้น
ขึ้นมาขึ้นมาเอาเต้นก่อนเต้นเต้นเร็วเต้น เต้นเต้น โดด โดดกันเข้าไป
เต้น ยะ ยะ มาเร็ว มาแล้ว
สันโดดสันโดดโดด ตั้ม